ผมก็งงเหมือนกันมันงอแงมากเลยนุ้ยผมบอกให้ killer EU อะ เล่นแหละมันงอแงจริงครับแต่เราจะไม่เจอโปรตั้งแต่เล่นมาผมแทบจะไม่เคยเจอโปรเลยนะ
นี่ไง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 มาไปแล้ว
เจอเกมเดียวมั้งครับแล้วก็โดนแบนไปแล้วด้วยฮิวบิลี่อะ นอกนั้น
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
หายแล้วเปิร์กปั๊มแต้มมาเฉยเลย
อยู่ไหนวะ
เอ้า
บน
อยู่
เอาผม
ล็อกหมดเลย
ล่าง
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ล็อกเหรอล็อก
บนล็อกหมดเลยบนล็อก
ใช่ซ้ายก็ล็อกซ้ายกลางก็ล็อกอยู่ขวาต้องไปขวา
น่าจะบิงไกลเปล่าวะน่ะ
ทำไมมันตัดอย่างนั้นอ่ะ
เออมันชอบตัดมันตัดหาเลย
ตัด
ปั่นอยู่ขวากลางขวากลางขวาบน
โอ้ไม่ได้ละ
พี่เอกอยู่ไหน
ขวากลาง40
ขวากลาง
น่า
มานะ
แต่อ้อมซ้ายไป
จะมา
มา ไม่ได้ปั่นนะตอนนี้
โอ้โหไม่น่าโผล่มาเลยเฮียช็อตนี้
ไอ้สัส ไม่ได้ปั่นนะลุมฮิวเลย
ลุมฮิวเลยก็ได้แล้วก็ปั่นเออ
หายากไปแล้วนะ ไม่น่าโผล่ออกมาเลยเมื่อกี้มันวิ่งมาตรงตัวแล้วตัดเข้ามาเลยเราต้องสวนแม่งช็อตแรกได้อะ
มีสวิตช์นะ
อ่า
แบงค์ไม่ซ้ำขวากลางแบงค์
ได้ในบ้านก็ได้เยอะพี่เอก
เออเดี๋ยวค่อยไปซ้ำในบ้านปล่อยมันไม่เป็นไรพี่ไปซ้ำให้ก็ได้แยกปั่นไป
มีสวิตช์ใช่ไหมพี่เซ
มีอย่าปล่อย
โอเค
เออจุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ได้ไปแล้วนะ
ไป เฮ้ย ตัดเลย
เออ
ไกลมาไปเนี่ย
มันชอบตัดไอเนี่ย
ตัดยับ
ตัดแบบตรงตัว
ตัดยับรอให้หน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
เอาไว้สัตว์
ถือว่าเป็นอะไร อู้
โอ้ไม่ได้วะ
แม่งเอ่ย
ปั่นอยู่ซ้ายปั่นอยู่ซ้าย ต้องลากมาเล่นฝั่งซ้ายอ่ะลากมาเล่นฝั่งซ้ายได้เว้ยลากไปเล่นฝั่งขวาแล้วข้างบนมันไม่มีอะไรเล่นมัน
โอ้ทำไมด้านนู้นน่ะ
เออเพลงเท่าไหร่เราต้องปล่อยมั้งไอ้ไกล
เป็นเนินอ่ะ เพิ่งเริ่ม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 
ปล่อยปล่อยปล่อย มา ฉีกไปเลย
ริชาร์จไวมาก
แล้วก็
เฮ้ยทิ้งแล้วทิ้งแล้วไปบ้านใหญ่
ปั่นซ้ายบนให้
เนี่ยโอ้โหมันตัดออกมาหลังหินแล้วพอดีเลยไอ้ตัวนี้
ฮะ ของจริงของจริง เฮ้ยพี่แบงค์
ไอ
มันถึงได้อย่างไร
้ ขวากลางขวากลาง70
โอ้โห
ซ้ายบนเพิ่งเริ่ม
เขารู้ดีเขารู้ดี
รู้ดีนะรู้ดีนะ
ไอ้หมดไอ้ตัวนี้มันรู้ดี
รู้ดีรู้ดี ขาระเบิด
ตรง เนี่ยไอ้หินหน้าบ้านนะกายเฮ้ยมันบิงตัดออกมาเจอพี่เลยช็อต
แอน
เอ้า จะระเบิดแล้วระเบิดอีก
ไปซ้ายไปขวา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 
มา
พี่เซ มาแล้ว
ปล่อย ไล่ไกล
เอาผมอะได้ได้เดี๋ยวพาลงล่างให้ เลื่อนขวาล่าง
เดี๋ยวไปดึงให้พี่เอกปันไหน
ซ้ายบน60แล้ว
โอเค
เอ้ยทิ้งกลับไป
เออเห็นเฝ้า
อย่าโดนดึงหลังนะอย่าโดนดึงหลังนะ
เออ
ตัดไปหลังตรง
ไป โอเคเดี๋ยวรอดึงให้ มันเฝ้าแล้วต้อง
ใกล้ๆก่อนก็ได้
หาจังหวะช่วยได้ช่วยเลยถ้าหาจังหวะช่วยได้ช่วยเลย
เอาแล้วอ่ะ
ดึงเลยพี่
เอา
ไหว
มาเอาผม โอ้โหโอ้โหที่ควงสว่างควงสวิง
อย่าให้มันระเบิดเครื่องซ้ายอย่าให้ระเบิดเครื่องซ้าย
แขนไม่แล้วนะมันแขนไม่แล้ว มันแขนไม่แล้วนะแบงค์ไปเลย
แบงค์ฉีกออกมาก่อน โอเคให้มันระเบิดเครื่องซ้ายสวยแล้ว
ไปไหนวะกูต้องดึงเลยปะ จังหวะนี้มันไปไหนวะ
แล้วแต่แล้วแต่เลยอยู่หลังซุง
ดึงละ แล้วก็เดี๋ยวลากมาซ้าย
แล้วก็ซ้ำขวาจบเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะ ทำไมมันเอ้าไอ้กายไปส่งมันเหรอ
เอ้าวันนี้ว่าวิ่งพี่วิ่งสี่
ไอ้เหี้ยกูโอ้โหกูกำลังสวนเลยเห็นมันฮือ
ก็ได้ <laughs>
โอ้ย
ตายลองวิ่งไปหามึงนะ
อ่า
เฮ้ยเครื่องนี้ระเบิด
ไปอะไปนะไปหากาย
อ่ามีแทงอยู่มีแทงอยู่
ไปวิ่งลงล่าง กลับมากลับมา
เอ้ยกลับพี่แบงค์อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวจะไปจะขึ้นขวากลาง
เฮ้ย
มาฮิวมาฮิวผมกลางได้
ปั่น จุ่มจุ่มจุ่มนี่จุ่ม
ปั่นได้นะปั่นได้นะ
จุ่มนี่จุ่มก่อนจุ่มก่อนเครื่องนั้นน่ะเดี๋ยว
อ่า
โอ้โหสวนช็อตแรกโดนแม่งเลยวะ
ไหนวะไม่ทัน
ไอ้เสียตายยัง
มีขวด ยัง
ยัง
ยังได้อีกเฟสหนึ่ง
เหี้ยไม่ทัน
ปั่นเลยนะสองคนอ่ะ
อุ้ยเชี่ยตกใจเอ้า
เรียบร้อย
ฮิวฮิวฮิว
เฟสต่อ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไป
เดี๋ยวรอช่วยเสียยาให้ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
กลับมากลับมากลับมา
มันล็อกพี่โดนระเบิดแล้วล็อก
มีลุกมีลุกมีลุกเอ้า
มีลุกใช่เปล่า
50 เอง มี ไม่ทันว่ะมันกลับมาอุ้มเสียแน่
ไม่ทันหรอ เอาให้เสร็จอ่ะปั่นเครื่องมันล็อกเหรอ
อืมใช่เมื่อกี้ล็อก
มันล็อกนี่มันล็อก
งั้นมาตรงนี้คนหนึ่งเว้ยอุ้มแล้วสวยเสียยาวิ่งออกไปสวย
สวยขออีกแท็บหนึ่งอะพี่อีกสองแท็บอะ
สวย ได้ต่อเปล่าพี่เซย่า
เพื่อนน่าเสร็จ
ได้ต่อ
พี่เสียไปล้มคอมแมปก็ได้
โอเค แบงค์หนึ่งให้แบงค์หนึ่งให้
ไกลๆเสาที่สุดอะไกลเสาขาวอะ
ล้มมาเนี่ย
เสาขาวนี่
เบดเมนต์นะ
ถ้าลงเบ็ดเมนก็สวยอะเครื่อง
เอาสวยเลยถ้าเบสเมนต์เนี่ยสวยเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เสร็จอะ
เสร็จอยู่แล้ว
ไม่เอาเบดเมนต์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเบดเมนต์
ปล่อยพี่เอง งั้นก็ไปรอช่วยเสียยาได้
ไม่เอาอะ ต่อเดิมเหรอ
ใช่เสาสร้างเสาขาว
ต่อเดิมไม่เสร็จพี่ต้องบล็อกทีนึงอะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออไม่ได้เครื่องระเบิดเครื่องระเบิด
ปล่อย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  ไป ไปนะไปเครื่องนั้นอะช่วยเลย
เครื่อง90อะ
ปั่นขวาล่างได้สองคนปั่นขวาล่างเลยฮิวกันเสร็จแล้วปั่นขวาล่างไปเลย
อ่า ลุมโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะไปซ้ำเครื่องนั้นให้
เลยผมสายบนอะ
น่าจะกลับปะ
ไม่ใช่คิวอะ
ต้องฮิวก่อนพี่เซย่าต้องฮิวก่อน
ฮิวเลยฮิวกันก่อนฮิวกันก่อน
เอ้ย
กระเป๋าม่วงอ่ะอยู่ตรงขวาบนอ่ะ
มันจะกลับ กลับแล้วพี่ กลับแล้วกลับแล้ว
มันเหลือเครื่องขวากลางขวาล่างอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
เรื่องหนึ่งหน้าอยู่บนกลาง
ขวาบนเหรอ
ไปขวาล่างไปขวาล่างนะ
ไปไหนวะ
ไม่โดนล็อกอยู่เลย
ต้องแข่งครับ
เอ้ยไปขวาไปขวากลางไปขวากลางไปขวากลาง
ขอบคุณนะ
แท็ก เฮ้ยกลับมาขอบบน
เดี๋ยวปั่นบนกลางให้ ปล่อยเครื่องนั้นไปเลยไกลปล่อย
เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นบอลกลางนะพี่ผมเล่นบอลกลาง
แอบแอบก่อน
โอ้โห
ต้องไปทำเครื่องนั้นหรอวะ
เอ้าจะตีอะไรวะนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไหว
ผมตายท้าไปก่อนเลย
ขึ้นบนไกลขึ้นบนไม่ทันละ
อ๋อโอเคพี่ไม่ทันละ
หากายนะ
เครื่อง70แล้ว
ไปกลับมา
โอเค
เห็นไหมเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอพี่เอกเจ็บก่อนนะพี่เอกเจ็บ
กลัวตายยากไม่ออกว่ะ
รอไอ้ไกลไกลรอประตูเลย
ก็ไม่ได้ไม่ได้พี่เอกเล่นอยู่ผมลง
และพิทยาติด
ติดเลย
และ
ไปไม่ได้
ติดเลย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 
พิทยา
ผมอยู่ข้างบนอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ย มันบิงไกลช็อตสุดท้ายสัตว์
เปิดประตูบ้านเล็กนะ
รู้เรื่องหาความ ไม่ไม่
ประตูไหนนะบนอะกาย
โอ้
เมื่อ
ผม
กูล้มว่ะ
กี้
หาทางลงอยู่ ไปตรงไหนล่ะ
เนี่ย
โดนบีบแล้ว
มาเปิด
บ้านเล็ก60แล้ว60แล้วบ้านเล็กอะ
พี่ก็บอกว่าวางกล่องไว้ให้ทางเข้าบ้านใหญ่
อ๋อเหรอ
แต่พี่เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้วพี่เก็บ
อ๋อ
ไอ้นี่ มาบ้านเล็กเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จไม่ไปไม่ทันอ่ะ
ซ้ายบน ซ้ายบนเปิดอยู่พี่
ต้องไปฉายกายเลยว่ะพลิกเกม
ลงล่างแล้ววิ่งลงล่างแล้ว บิงไกลอ่ะ มีเปล่าวะ ไม่มีมั้ง กำลังไปบ้านเล็ก
มันจะริชาร์จสองอันอะมันเร็วมาก ดูบินทางให้
ไม่ได้รอเปิดนะไม่ได้รอเปิดนะ ฮิวอยู่
ไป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 เปิดเลย
ไปบล็อกดิไปบล็อกดิ ไปบล็อกเลยสองคน เดี๋ยวเปิดเลยนะยังไงก็ตายอยู่แล้ว
ไม่รอดไหวอ่ะ
ออกออกลุ้นหลุมจะมีโอกเอ้ย
ไม่ทันแล้วไม่รอดแล้ว
เสา
ช็อตที่ติด
อยู่
ออกเลย
อะดรีนาลีนแม่งเสือก
อ๋อ
โดนตีเฉย ออกเลยออกเลย
ไปดิออกเลย
น่าจะบิงไกลเขียว
<laughs>
เขียววะน่าจะเขียวมั้งนี่รีชาร์จคู่เหรอ
ปิดก่อน จริงแบบว่า สตรี
What the nerd <laughs> What the nerd ไม่ใช่
เอ้ย
ขอ rematch
มันบอกว่า มันบอกว่าอยาก rematch
พี่มาขอ
เอาดิ
ตานกระดูก
rematch
มาดิมาดิออกมามาดิ
นะตานกระดูก
ออกมามาดิ
แต่เราต้องสร้างห้องนะ
ไอ้เสียแอดมันอะ
<laughs>